วงในเปิดชีวิตล่าสุด นาราเครปกะเทย หลังเข้าไปอยู่ในเรือนจำหดหู่มาก จากกรณีที่แอนนาวรินทร์วัดสังถูกผู้เสียหายแจ้งความเอาผิด หลังจากเปิดขายกล่องสุ่มทอง แต่กลับกลายเป็นกล่องสุ่มทิพย์ค่ะ ซึ่งคดีนี้ก็มีผู้เสียหายนับร้อยคน ยอดความเสียหายกว่า 200 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งภายหลังเจ้าตัวก็ได้แถลงผ่านโซเชียลอ้างว่า เปิดขายกล่องสุ่มทองจริงค่ะ และกำลังเคลียร์กับผู้เสียหายอยู่ โดยความเสียหายก็ไม่ได้สูงถึง 200 ล้านตามที่เป็นข่าวนะคะ ล่าสุดแอนนาได้ออกมาไลฟ์ขายของผ่านสื่อโซเชียลอีกครั้งค่ะ ซึ่งบางช่วงบางตอนก็มีการตอบคำถามชาวเน็ต และมีการโยงประเด็นถึงนาราเครปกะเทยที่ปัจจุบันถูกจับ และใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำว่า มีคนบอกแอนนาเพื่อนนาราจะบอกเลยนะ นาราตอนนี้อยู่ในคุกมันไม่มีกินเลยนะ เพื่อนหายหมด ไม่มีคนไปหาหรือไปเยี่ยมเลย เหลือแค่คนสองคนที่ยังไปเยี่ยมกัน วันก่อนนาราได้ฝากจดหมายออกมาฝากให้แอนนาบอกว่า แม่หนูขอสบู่ขอยาสระผม เราก็ยังบอกว่าชวนกันทำบุญดีไหมทำบุญกับนารา มันจะได้มีของใช้ เพราะตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงินที่จะซื้อข้าวกิน เราไม่รู้หรอกว่านารามันทำอะไรพลาด แต่เราก็เคยพลาดมาเหมือนกัน ในฐานะที่คนเคยรู้จักกัน เราก็ซื้อเราก็ช่วย